สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่จะให้ดูอะไร ตอนนี้ ต้นชมจันทร์นะคะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ นี่กำลังจะบานนะคะ นี่ อันนี้กำลังตูม ตูมแบบนี้สวยมาก นี่ค่ะ กำลังตูมเยอะเลยนะคะ ถ้าจะเก็บกินก็เก็บได้อีกแล้วนะคะ นี่ ดอกตูมตูมดอกบานบาน แต่บานยังไม่เต็มที่นะคะ นี่ดอกตูมเต็มเลยเห็นไหมคะ อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าบาลังพยอมเพาะไว้นานแล้วก็ กว่าจะได้เอามาลงแปลงปลูกแถวนะคะ นี่ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์เยอะเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เก็บกินเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกที่โรยไปแล้วนะคะ แต่บางดอกนี่ อันนี้แห้งแล้วนะคะ นี่ ได้สองเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ก็ใกล้แห้งนะคะ เราก็จะจิ้มไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเถาเก่าแห้งไปเถาใหม่ก็จะเกิดขึ้นมานะคะ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ เพราะว่าใช้ขึ้น ขึ้นครั้งเดียวกันเลยนะคะ นี่ จะไม่ให้เสียโอกาสเลยนะคะ โหดอกสวยมาก นี่ อันนี้เต็มเลยนะคะ ข้างบนก็มี อ้าว ดอกนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่ สวยไหมคะ ส่วนถั่วฝักยาวก็ คงจะวายแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้มาเก็บกินเลยนะคะ นี่ ใครรู้จักตัวแมงกะแท้ไหมคะ นี่ค่ะ นี่ เหม็นมากนะคะ ตัวแมงกะแท้อันเนี้ย เอาไม่ชัดซะแล้ว ทำไงก็ไม่ชัดเนาะ ก็พาให้มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในยามเย็นๆนะคะ นี่ แตงกวารอดจากเต่านะคะ เหลืออยู่สองกอนะคะ นี่ ดูสิลูกเขาตะเมาะตะแมะเชียวหงิกหงิกงอยงอยเลย ก็มีตัว ไม่รู้ว่าเป็นแมลงวันทองหรือเปล่า มาต่อยตอนนี้ทางปลายเถานี่ก็เริ่มดกนะคะ เริ่ม เริ่มจะมีลูกติดลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องปลูกใหม่นะคะ ต้องรอเวลานิดนึง ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนนะคะ ไม่หนาวซะแล้วนะคะ แต่ชอบใจฟักทองจังเลยนี่ค่ะ ฟักทองของป้าส้มนะคะ กำลังจะทอดยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ ได้ไว้สองกอนะคะ สองกกนะคะ นี่กำลังจะทอดยอดแล้วนะคะ นี่มี มีแมลงเต่าดิจะดีดให้ดิ้งเลย ชอบจังเลย กำลังสวยๆงี้จะมากินใบซะอีกแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นกระเจี๊ยบกินยอดนะคะ ดอกเขาจะบานตอนเช้านะคะ อันนี้ก็เห็นบานไปเมื่อวาน เมื่อวานนี้สิ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวค้างใหม่นะคะ ก็เริ่มงามแต่เพี้ยน้ำมันลงนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เพี้ยน้ำมันเริ่มลง อีกแล้วนี่ เถาเขาเราจะต้องจับพันค้างนะคะ รถสิบล้อคันนี้ผ่านทีไรจะต้องเปิดแกแป๊ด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 อยู่เรื่อยเลย นี่ อันนี้ก็ ดินตรงนี้อาจจะมีเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ ใบเริ่มแห้งอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยสมประดีเท่าไหร่นะคะ เพราะตรงนี้อยู่ในร่มนะคะ ไม่ได้อยู่กลางแจ้งกลางแดด ส่วนตรงนี้ก็พริกรอรอนะคะ มีพริกมีมะเขืออยู่สองสามต้น ก็รอเวลาปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยงานหลายอย่างนะคะ อ้าวมีนี่อีกกอนึงลืมเลยนี่ นี่ก็งามนะคะสำหรับ ฟักทองปลาส้มนะคะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้หอม น่าจะใช่ตะไคร้หอมเนาะมาจิ้มไว้เริ่มแตกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวของบ้านไร่วังพยอมแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ